รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ คิดเพื่อประเทศไทย
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับกับผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลครับทุกเช้าวันอังคารเวลาดีๆแบบนี้ตั้งแต่หกโมงเป็นต้นไปทางช่องสิบเอ็ดเราจะมาพบกันนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับสหกรณ์ประเภทหนึ่งครับนั่นก็คือสหกรณ์เครดิตยูเนียนครับซึ่งเป็นสหกรณ์ที่เปิดโอกาสให้สมาชิกนั้นสามารถสมทบทุนเข้าสู่กองทุนของสหกรณ์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับและถ้าหากว่ามีความจำเป็นสามารถที่จะกู้ยืมเงินจากกองทุนของสหกรณ์ไปใช้บรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นได้นะครับและเมื่อถึงคราวที่ต้องชำระเงินกู้ก็สามารถที่จะทยอยสะสมเงินได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเมื่อยอดเงินกู้ค่อยๆลดลงเราก็จะมีเงินสะสมเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งการจะบริหารงานของสหกรณ์ให้ประสบความสำเร็จได้นะครับจำเป็นอย่างยิ่งครับจะต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือของสมาชิกและยึดถือความซื่อสัตย์สุจริตของคณะกรรมการบริหารสหกรณ์เป็นสำคัญ
ประเทศไทยเป็นผู้ที่ส่งออกข้าวมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะ แต่ปัญหาการผลิตข้าวของไทยก็มีอยู่หลายด้านค่ะ เริ่มตั้งแต่ปัญหาประสิทธิภาพทางการผลิตตกต่ำ เนื่องจากเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกไม่มีคุณภาพ หรือไม่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ จนกระทั่งถึงปัญหาทางด้านการตลาดค่ะ กรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นหน่วยงานภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เล็งเห็นถึงปัญหา และวางแนวทางในการแก้ไขปัญหาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร รวมถึงพี่น้องสมาชิกสหกรณ์นะคะ โดยได้ส่งเสริมการผลิตและการกระจายเมล็ดข้าวพันธุ์คุณภาพมาตรฐาน ในสถาบันเกษตรกร เพื่อช่วยในการแก้ไขปัญหา อีกทั้งเป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายระหว่างสหกรณ์ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์กับสหกรณ์ที่สมาชิกต้องการใช้เมล็ดพันธุ์เพื่อนำไปใช้ในฤดูกาลเพาะปลูกค่ะ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่าง สาม หน่วยงานนะคะ คือกรมส่งเสริมสหกรณ์ กรมการข้าว และกรมวิชาการเกษตร เพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ดีที่มีคุณภาพได้มาตรฐานค่ะ คุณผู้ชมคะ การส่งเสริมการผลิตและการกระจายเมล็ดข้าวพันธุ์คุณภาพมาตรฐานในสถาบันเกษตรกรนั้น นอกจากการผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ได้คุณภาพมาตรฐานแล้ว ยังเป็นการสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้เมล็ดพันธุ์ดีในการเพาะปลูก ซึ่งช่วยเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้สูงขึ้น สามารถลดต้นทุนการผลิตต่อหน่วยให้น้อยลง จากเดิมที่ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวถึง สามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ลดลงเหลือเพียง สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ มีความงอกแล้วก็ความแข็งแรงของเมล็ดพันธุ์สูงขึ้น ทำให้ผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้น และได้ผลิตผลที่มีคุณภาพ อาทิผลิตผลที่ได้ตรงตามสายพันธุ์มากขึ้น แล้วก็ยังทำให้เมล็ดสุกแก่สม่ำเสมอ ช่วยในเรื่องการต้านทานโรคแมลงศัตรูพืชอีกด้วยนะคะ เมื่อผลิตผลมีคุณภาพรายได้ของเกษตรกรและพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ก็ย่อมสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะ และรับรองว่าจะส่งผลให้ข้าวไทยมีคุณภาพและครองตำแหน่งผู้ส่งออกที่มากที่สุดต่อไปค่ะ
ครับในสัปดาห์นี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนที่หนึ่งครับนั่นก็คือสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนนักบุญเปโตรจำกัดที่จังหวัดนครปฐมจะมีแนวทางการบริหารจัดการอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมกันครับ
สหกรณ์ประสบความสำเร็จในด้านสมาชิกให้การร่วมแรงร่วมมือร่วมใจ นะคะที่จะ ช่วยเหลือสหกรณ์แล้วก็คณะกรรมการฝ่ายจัดการสมาชิกทั้งสามฝ่ายเนี่ยให้ความร่วมมือกัน โดยที่ สหกรณ์เนี่ยให้ความช่วยเหลือมีโครงการต่างๆเป็นสวัสดิการให้กับสมาชิกอะค่ะแล้วทำให้เกิดความร่วมมือต่างๆ เมื่อสามฝ่ายร่วมมือกันแล้วสหกรณ์ก็จะยืนอยู่ได้โดยสมาชิกให้ความร่วมมือคณะกรรมการมีการบริหารจัดการแล้วฝ่ายจัดการนี้ก็คือปฏิบัติงานมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องหลักการอุดมการณ์และวิธีการสหกรณ์นะคะทำให้สหกรณ์เนี่ยเดินหน้าร่วมกันนะคะแล้วทำให้เกิดความมั่นคงแล้วก็สร้างให้สหกรณ์เนี่ย มีความเข้มแข็งยั่งยืนต่อมวลสมาชิกนะคะ
เอ๊ใช่ที่นี่หรือเปล่านะสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนนักบุญเปโตรจำกัดแต่ตึกก็ใหญ่ดีก็น่าจะใช่อยู่นะถามใครดีแล้วเนี่ยที่ไหนก็ไม่รู้เอ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่กำลังจะไปไหนเหรอคะ
มาฝากเงินค่ะ
มาฝากเงินที่ไหนอะคะ
ที่สหกรณ์ยูเนียนเนี่ยค่ะ
สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนนักบุญเปโตรจำกัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่เป็นสมาชิกใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋ออุ๊ย นี่ใช่ไหมคะนี่หลักฐานโอ้ใช่จริงๆด้วยโชคดีจังเลยโอ้เอ้าคุณผู้ชมมาแล้ว
ค่ะค่ะนี่ค่ะ อือฮึ
เดี๋ยวเรามาทักทายคุณผู้ชมด้วยกันดีกว่านะคะพี่คุณผู้ชมมองอยู่
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเอกก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนนักบุญเปโตรจำกัดค่ะวันนี้นัดกับพี่เชษฐ์ประธานกรรมการสหกรณ์แห่งนี้เอาไว้แต่ว่า หาตั้งนานแล้วยังหาไม่เจอเลยอะค่ะ แต่พี่พอจะรู้จักใช่ไหมคะ
รู้จักค่ะ
รู้จักพี่เชษฐ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อุ้ยตอนนี้ได้เวลานัดเลยเวลานัดมาหน่อยแล้วด้วยนะคะป่านนี้พี่เขารออีกนานแล้วแย่เลยค่ะ
ค่ะ
พี่พาไปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพาไปข้างในเลยค่ะ
โอ้ ดีค่ะเดี๋ยวเรารีบไปกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ
ค่ะ
อุ้ย สวัสดีค่ะพี่เชษฐ์
สวัสดีครับ
โอ้โหกำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อกำลังดูสินค้าของสมาชิกครับที่มาวางว่าไหนขาดมั่งอันไหนมาใหม่
โอ้โหเป็นถึงประธานยังต้องมาเช็คด้วยตัวเองอีกเหรอคะเนี่ย
ก็เอาเอาเราต้องเอาใจให้นะครับสมาชิกของเรานะครับ ว่าสมาชิกของเราเนี่ยของเขาขาดของเขาไม่พอต้องเอามาเติมให้นะครับ
โอ้โหมาเช็คด้วยตัวเองเลยนะคะวันนี้แต่เอต้องบอกก่อนว่าวันนี้นี่นะคะเอแอบมาสังเกตการณ์แล้วนะคะว่าวันนี้สมาชิกเนี่ยนะคะมาใช้บริการที่นี่กันเยอะมากเลย
ครับผม ครับ
เลยอยากจะรู้ค่ะว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งหมดกี่คนคะสมาชิก
เพราะสมาชิกตอนนี้นะครับมีประมาณ ห้าพันห้าร้อย กว่าคนแล้วครับ
ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะเพราะเห็นบอกว่ามีเป็นชุมชนแถวนี้ทั้งหมด
ใช่ครับเป็นชุมชนในตำบลท่าข้ามในแวดวงสัมพันธ์เดียวกันครับ
แล้วส่วนใหญ่สมาชิกเขาประกอบอาชีพอะไรกันเหรอคะ
ก็มีรับจ้างเป็นคุณครูก็มีเป็นตำรวจก็มีเป็นทหารก็มีเป็นพ่อค้าก็มีเป็นผู้รับเหมาก็มีนะครับ
โอ้
มีหมดเลยครับ
แล้วทำไมเขาถึงเลือกที่จะมาทำเรื่องเกี่ยวกับการเงินกับทางทางสหกรณ์ล่ะคะ
เขามั่นใจในสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนของเราที่เราก่อตั้งมา สี่สิบสอง ปีแล้ว
โอ้
นะครับ สี่สิบสอง ปีแล้วที่ก่อตั้งในชุมชนนี้ครับ
อ๋อแล้วสหกรณ์แห่งนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงอะคะ
พอเกิดจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อปีหนึ่งสามเนี่ยเขาเข้ามาเผยแพร่เป็นสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนพอหนึ่งสี่ก็มีการจัดตั้งนะครับพอหนึ่งห้าเราก็จดทะเบียนเป็นกลุ่มเครดิตยูเนี่ยนนักบุญเปโตรครับ
ค่ะ อ๋อแล้วเริ่มแรกนี่มีกันกี่คนนะคะ
เริ่มแรกจริงๆพูดน่าอายมากเลยครับคุณเอ๋
<laughs> ทำไมล่ะคะ
สามสิบสองสามสิบสองท่านเองครับแล้วมีเงินทุนเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง บาทเอง
โอ้โหแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีเพิ่มจำนวนถึง ห้าพัน กว่าคนเลยใช่ไหมคะ
ครับ ห้าพันกว่าคนครับเพราะเราว่าเราเขาตอนเป็นสมาชิกเราเนี่ยเขามาฝากเราเป็นสมาชิกเสร็จแล้วเดือดร้อนก็มากู้แล้วก็ไม่เดือดร้อนเขาก็เป็นทุนสำหรับลูกหลานของเขาในอนาคตได้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นทุนเลยทุนการเรียนทุนการศึกษาทุนประกอบอาชีพก็ยังได้อีกครับ
โอ้โหฟังแล้วอยากจะเป็นสมาชิกของสหกรณ์นี้จังเลยติดแต่ว่าไม่ได้อยู่แถวนี้ซะด้วย
ครับต้องเอาคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในตำบลท่าข้าม
ค่ะ
ประชาชนที่แอบแฝงเข้ามาก็ไม่ได้ครับเราถือว่าหลอกลวงเราเราต้องการเอาคนพื้นที่จริงๆอยู่ในแวดวงสัมพันธ์เดียวกันจริงๆเลยครับ
ค่ะ อ๋อทำไมต้องเป็นแค่ชุมชนที่อยู่แถวนี้ล่ะคะ
เพราะเราสามารถดูแลเขาได้สามารถประกอบอาชีพได้สามารถที่ทำให้เขาเกิดได้บางคนเนี่ยอยากเริ่มอาชีพเล็กๆเนี่ยจนเขาสามารถเป็น
อืม
เจ้าของกิจการเลย
แล้วที่นี่มีการบริหารงานยังไงเหรอคะ
อ๋อบริหารเรามีกรรมการสิบห้าท่านก็จะเป็นแบ่งเป็นคณะกรรมการ อำนวยการห้าท่านกรรมการศึกษาและประชาสัมพันธ์ห้าท่านคณะกรรมการเงินกู้อีกห้าท่านแยกงานกันทำเป็นสามกลุ่มเลยครับนะครับจะมีประธานของคณะและแต่คณะเมื่อสิบห้าท่านรวมกันก็จะมีประธานดำเนินการอำนวยการอีกทีไอ้ดำเนินการอีกทีหนึ่งสิบห้าท่านมารวมกันคือจะมีปัญหาจากกลุ่มของเงินกู้ก็ดีศึกษาประชาสัมพันธ์ก็ดีจะเข้า
อืม
จากอำนวยการก็ดีจะเข้าดำเนินการเพราะนั้นจะมีลงการลงมติ
ค่ะ
จาก เรื่องต่างๆที่คิดว่าในแต่ละส่วนไม่สามารถจะแก้ไขได้ก็เข้าดำเนินการเพื่อจะมาแก้ไขตรงนั้นยกตัวอย่างง่ายๆว่าสมมติว่าเขามีปัญหาเรื่องหนี้สินค้างค้างเขาไม่สามารถจะจะจ่ายได้จากเงินกู้นะครับก็ส่งดำเนินการเราก็จะพิจารณาว่าเป็นเพราะอะไรที่ทำไม่ได้เงินเขาไม่พอเหรือหรือการสภาพคล่องเขาไม่พออาชีพที่เขาทำนี่มีปัญหาไหมเราก็ต้องมาพิจารณาช่วยเหลือเขาว่าสามารถดำเนินการ
อืม ค่ะ
เป็นสมาชิกที่ดีได้ในอนาคตเราต้องช่วยตรงเขาตรงนั้น
อืม แล้วนอกจากช่วยเหลือเรื่องการเงินแล้วสหกรณ์ยังช่วยเรื่องอื่นอีกไหมคะ
เรื่องประกอบอาชีพเราก็มีครับ
โอ
อย่างพวก้เลี้ยงหมูทำสวนนะครับหรือปลูกกล้วยไม้อย่างเงี้ยครับเราก็จะบอกว่าอันนี้เป็นที่ต้องการของตลาดนะตลาดต้องการนะอย่างพวก
ค่ะ
เอ อี ซี มาเยี่ยมเรานะฮะจากบังคลาเทศก็ดีศรีลังกามาเยี่ยมก็ดีฟิลิปปินส์เกาหลี
ค่ะ
มาเลเซียสิงคโปร์ มาเยี่ยมเราเยอะแยะครับจากที่นี่ครับเขาก็อยากจะรู้ว่าเออมีกล้วยไม้ไหมมีแคบหมูไหมที่จะไปส่งฟิลิปปินส์เขามาเยี่ยมเขาสนใจขนาดนั้นเลยเราก็แนะนำให้สมาชิกของเราเนี่ยปลูกกล้วยไม้พันธุ์ไหนที่จะส่งไปได้เป็นที่ต้องการของ
โอ้ อืม
เอ อี ซี เรานะในสิบประเทศที่จะเป็น เอ อี ซี อนาคตปีห้าแปดเนี่ยครับ
เรียกว่าส่งเสริมแล้วก็ให้คำแนะนำทำให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับผม
แล้วแบบนี้เนี่ยสมาชิกเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไหมอะคะ
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับเดี๋ยวนี้นะครับขยายกิจการแล้วถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามสมาชิกของผมก็ได้นะครับว่าเขาสามารถที่จะขยายกิจการเขาจริงหรือเปล่า
อ๋อ โอ้โห ดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวขอตัวไปถามสมาชิกเลยแล้วกันนะคะ
ครับเชิญครับคุณเอกครับ
ขอบคุณพี่เชนมากเลยค่ะขอบคุณค่ะอยู่ด้านนู้นเลยใช่ไหมคะ
ครับสวัสดีครับคุณเอกครับ ครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้
ช่วงแรกที่เรารวมตัวกันแรกๆนะก็เราก็ยังทำอาชีพเลี้ยงหมูอยู่ เออได้มาเริ่มหัดกันแปรรูปประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ก็หลายปีหลังจากที่สหกรณ์เกิดขึ้นมาแล้วนี่ในหมู่บ้านนี้ความสามัคคีมันก็มีมากขึ้นกว่าเมื่อสมัย ก่อน เยอะมีความสามัคคีกัน ในหมู่คณะเวลาทำงานร่วมกันก็รู้สึกว่าคนละไม้คนละมือมันก็ความสำเร็จมันก็ง่ายหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า อ่า
อ้าวพี่วันอยู่นี่เองสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
กำลังทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
กำลังทักทายกันว่าเขามาใช้บริการอะไรกับสหกรณ์วันนี้ค่ะ
โอ้โหแสดงว่ารู้จักกันมานานแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะรู้จักกันมานานมากเลยตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่ของเขาอะค่ะ
โอ้โห แสดงว่าเป็นสมาชิกตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างนี้กี่ปีแล้วอะคะ
ตัวผมเป็นสมาชิกประมาณ สิบสอง ปีแล้วครับ
โหตั้งสิบสองปีแบบนี้ไม่คุยไม่ได้แล้วล่ะค่ะพี่วัน ว่าแต่พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
ค่ะ
ชื่ออินทรเดชครับ
กำลังเขียนอะไรอยู่คะ
มา มาสะสม เอ่อ เงินหุ้นสมาชิกของสหกรณ์ล่ะครับ
โอ้โห มีหนังสือตั้งหลายเล่มนะคะ ขอดูสมุดหน่อยได้ไหมคะ
ครับ อ๋อได้ครับ
โอ้โห อะไรบ้างคะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ มีของ ของคุณแม่แล้วก็ของลูกแล้วก็ของพี่สาวน้องสาวครับ
แล้วแบบนี้เนี่ยทำไมทั้งครอบครัวเนี่ยนะคะถึงตัดสินใจมาเป็นสมาชิกของสหกรณ์ที่นี่ล่ะคะ
สหกรณ์สามารถช่วยเหลือเราได้ครับ ในเรื่องของการเงินเนี่ยครับ
อ๋อ
ค่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้แตกต่างจากธนาคารทั่วไปยังไงล่ะคะ
คือสหกรณ์นี่สมาชิกเป็นเจ้าของสหกรณ์ครับ แต่ถ้าเป็นธนาคารเราเป็นลูกค้าเราไม่ใช่เจ้าของ
ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าครอบครัวของเขาเนี่ย
ค่ะ
เป็นสมาชิกตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่
อืม
ซึ่งคุณพ่อของเขาเนี่ย มีหมายเลขทะเบียนที่สหกรณ์เนี่ยเลขเจ็ดสิบสี่ นะคะเป็นสมาชิกเท่ากับอายุของสหกรณ์ก็คือสี่สิบกว่าปีมาแล้วฉะนั้น ในครอบครัวของเขาก็คงจะเล็งเห็นนะคะว่าสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนนั้นมีประโยชน์กับเขาอย่างไรในเรื่องของการออมเงินในเรื่องของการเป็นแหล่งเงินทุนและในเรื่องของสวัสดิการ
อืม
ซึ่งซึ่งถ่ายทอดกันมานะคะ
โหนี่แสดงว่าพี่วันนี่รู้จริงนะคะเนี่ยใส่ใจสมาชิกน่าดูเลยเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเลยนะคะเนี่ย
ครับ ครับ
ดูอบอุ่นมากเลยแล้วแบบนี้นะคะต้องถามพี่อีกหน่อยแล้วล่ะค่ะว่าแบบพอมาเป็นสมาชิกของที่นี่แล้วเรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจริงไหมคะอย่างที่พี่วันบอกนี่ใช่เลยปะคะ
อ๋อ ใช่ครับ ใช่
โอ้โหอย่างนี้ต้องเล่าให้ฟังหน่อยละค่ะว่าแตกต่างจากก่อนที่เรายังไม่เป็นสมาชิกยังไงเหรอคะ
คือก่อนที่จะมาเป็นสมาชิก ค่าใช้จ่ายทางการเงินในครอบครัวรู้สึกจะค่อนข้างจะขัดสนนิดหน่อยอะครับ แต่พอมาเป็นสมาชิกแล้วเราสามารถใช้บริการของสหกรณ์
อืม
ช่วยเหลือครอบครัวในด้านการเงินได้ครับ
ก่อนที่จะเข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์เนี่ยเราก็มีการให้การศึกษาอบรม นะคะแล้วก็หลังจากที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ไปแล้วหลายๆปีเราก็มีการให้การศึกษาอบรม
ค่ะ
ฉะนั้นพูดได้ว่าปัจจัยหลักของสหกรณ์เลยก็คือในเรื่องของการศึกษาอบรมที่จะให้สมาชิกมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องหลักการอุดมการณ์และวิธีการสหกรณ์และโดยเฉพาะสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนแล้วเนี่ยเราต้องให้สมาชิกศึกษาในเรื่องของจิตอารมณ์ในเรื่องของศีลธรรมจริยธรรมนะคะฉะนั้นในเรื่องของกฎระเบียบเราก็มีการอบรมให้สมาชิกฉะนั้นเราจึงมั่นใจได้ว่าสมาชิกของเราเนี่ยมีคุณภาพพอนะคะที่จะ ทำหน้าที่ของการเป็นสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนค่ะแล้วก็ณปัจจุบันเรามีการมีโครงการพาสมาชิกออกไปทัศนศึกษา
ครบวงจรเลยนะคะเนี่ยเท่าที่ฟังมา
ใช่ค่ะเพื่อว่าให้สมาชิกมีความรู้แล้วก็มีความสามารถมากขึ้นในการบริหารการจัดการชีวิตของเขาแล้วก็การบริหารการจัดการในการที่จะทำหน้าที่ของการเป็นสมาชิกที่ดีของสหกรณ์ค่ะ
ว่าแต่พี่อินคะพอเราได้มาเป็นสมาชิกของสหกรณ์แล้วเนี่ยนะคะนอกจากชีวิตความเป็นอยู่ของเราที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยนะคะเรายังได้รับอะไรหรือว่าทางสหกรณ์ได้สอนอะไรให้กับเราอีกไหมคะ
อ๋อสอนในเรื่อง ซื่อสัตย์เพราะ สหกรณ์มีจิตอารมณ์มีคุณธรรมนะครับ ฝึกให้ให้สมาชิกมีคุณธรรม ซื่อสัตย์เสียสละ รับใช้แบ่งปัน
แล้วเรานำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราให้เกิดประโยชน์ยังไงบ้างเหรอคะ
เราพบปะกับคนทั่วไปเรามีความซื่อสัตย์กับเขาคือเขาจะมีความเชื่อถือเราเขาไม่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 คิดว่าเราจะไปหลอกลวงเขา
จริงๆแล้วก็อยากเสริมสมาชิกนิดนึงนะคะก็อยากจะบอกว่าหลายๆหลายๆครอบครัวก็ได้นำเรื่องของจิตลมในเรื่องของหลักศีลธรรมจริยธรรมเนี่ยไป อบรมสั่งสอนลูกหลานของตัวเองใช่ไหมคะของครอบครัวของตัวเองก็มีหลายๆครอบครัวก็ได้นำไปใช้แล้วก็ได้ผลดีนะคะและในเรื่องของ เศรษฐกิจของครอบครัวด้วยก็ใช้หลักการของสหกรณ์เนี่ยค่ะเรื่องการ ออมทรัพย์ในเรื่องของการอยู่ร่วมกันเนี่ยไปใช้นะคะก็ทำให้ครอบครัวนั้นรักกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็แผ่มาถึงสังคมด้วยก็มีการเอื้ออาทรต่อสังคมมากขึ้นค่ะ
อืมวันนี้นี่เอได้รับความรู้เพียบเลยค่ะเกี่ยวกับสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนนั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยเอต้องขอขอบคุณพี่วานค่ะขอบคุณค่ะขอขอบคุณพี่อินด้วยนะคะที่สละเวลามาพูดคุยให้ความรู้กับเอในวันนี้ค่ะแต่ว่ารายการของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมยังมีเรื่องราวกิจกรรมดีๆมารออยู่ค่ะเดี๋ยวกลับไปพบกับพี่ป๊อปกันต่อเลยค่ะ
ขอบคุณน้องเอมากๆเลยนะครับที่พาเราไปเยี่ยมชมที่สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนนักบุญเปโตรจำกัดนะครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าที่นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่สมาชิกทุกคนมีความเข้าอกเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของสมาชิกสหกรณ์ขณะเดียวกันนะครับคณะกรรมการบริหารสหกรณ์ก็ยึดถือความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสและยึดหลักธรรมาภิบาลในการดำเนินการกิจการของสหกรณ์นะครับดูแลกันเหมือนกับคนในครอบครัวเดียวกันเหมือนกับเหมือนพี่เหมือนน้องทำให้สมาชิกทุกคนเกิดความเชื่อมั่นในระบบสหกรณ์ดีขึ้นนั่นเองนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็ยังไม่จบนะครับไปตามกันต่อที่เรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันอังคารค่ะ คุณผู้ชมคะ เรื่องเล่าชาวสหกรณ์วันนี้มีความคืบหน้าการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์มาฝากคุณผู้ชมนะคะ จากการที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ดำเนินการจัดงานการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้ดำเนินการไปแล้วทั้ง สี่ ภาคนะคะ ได้แก่จังหวัดสงขลา ขอนแก่น เชียงใหม่ และล่าสุดได้จัดงานในส่วนของภาคกลางเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ณ ห้องแกรนด์ไดมอนด์บอลรูม อาคาร Impact Forum เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรีค่ะ โดยได้รับเกียรติจากนายยุคลลิ้มแหลมทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิด และมีดรจุมพลสงวนศิลป์อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นผู้กล่าวรายงานการจัดงานค่ะ ซึ่งมีผู้นำสหกรณ์และผู้ที่เกี่ยวข้องกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนมาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ ภายในงานมีกิจกรรมมากมายเลยล่ะค่ะ ประกอบด้วย นิทรรศการความก้าวหน้าของการสหกรณ์ไทยในหัวข้อก้าวสู่ หนึ่งร้อย ปี วิถีสหกรณ์ไทย และการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์ การเสวนาในหัวข้อ พลังสหกรณ์ไทย พลังขับเคลื่อนประเทศ และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การขับเคลื่อนวาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์ ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงการคลัง กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นการร่วมมือกันเพื่อขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ ด้านการสหกรณ์ให้เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศค่ะ
การให้ความรู้การให้ทักษะหรือการให้ความเข้าใจเกี่ยวกับด้านการสหกรณ์เขาจะต้องเริ่ม เมื่อเขามีความเข้าใจมีความรู้แล้วเนี่ยกระบวนการถัดมาก็คือเกี่ยวเรื่องการรวมกลุ่มการจัดสร้างเป็นสหกรณ์เราก็ต้องมาให้เขามีเกิดความเข้มแข็งขึ้นมานะครับก็จะรันไปตามยุทธศาสตร์ หลังจากมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู เนี่ยก็จะมีคณะกรรมการขับเคลื่อนนะฮะเกี่ยวกับวาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์เนี่ยก็จะต้องมีการประชุมมีการปรึกษาหารือเพื่อขับเคลื่อนให้ได้ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมคะ การจัดงานขับเคลื่อนวาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์ขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ และก็เป็นการเริ่มต้นของการรวมพลังขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ ด้านการสหกรณ์ร่วมกันทั่วประเทศค่ะ เพื่อผลักดันทั้งห้ายุทธศาสตร์ ให้ประชาชนในชาติรับรู้และก็เข้าใจในอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ พร้อมทั้งนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศให้มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะกลับมาติดตามชมเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนถือว่าเป็นองค์กรภาคการเงินประเภทหนึ่งนะครับที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาทำงานเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันโดยเริ่มต้นจากการช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับหลังจากเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วนะครับทุกคนครับก็จะมีโอกาสในการที่จะเข้ามาสะสมเงินในฐานะครอบครัวเดียวกันนะครับและก็จะมีโอกาสในการกู้เงินเอาไปใช้จ่ายในคราวจำเป็นนะครับเวลาที่เหมาะสมตามจำนวนเงินของกองทุนที่มีอยู่นั่นเองนะครับแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือสมาชิกทุกคนจะเหมือนกับเป็นเจ้าของร่วมกันที่จะมีโอกาสในการกำกับและก็ดูแลนโยบายต่างๆของทางสหกรณ์นะครับรวมไปถึงการทำหน้าที่ของสมาชิกสหกรณ์ให้ดีที่สุดนั่นเองเพียงเท่านี้ครับสหกรณ์ก็จะสามารถเติบโตได้อย่างเข้มแข็งและมีความสุขนั่นเองครับ มาถึงช่วงท้ายรายการแบบนี้นะครับคงถึงเวลาที่ต้องมาอ่านจดหมายและไปรษณียบัตรจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งกันเข้ามานะครับเช่นเคยครับสัปดาห์นี้เราคัดเลือกมาสองฉบับนะครับฉบับหนึ่งเป็นจดหมายอีกฉบับหนึ่งเป็นไปรษณียบัตรนั่นเองครับฉบับแรกเป็นไปรษณียบัตรมาจากคุณทิพมนจันทิมมาจากจังหวัดมุกดาหารนะครับเขียนมาบอกว่า มีโอกาสรับชมรายการของเราที่ดูแล้วชัดเจนทันสมัยได้สาระประโยชน์นะครับและสามารถนำไปพัฒนาใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีมากเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับส่วนอีกฉบับหนึ่งเป็นจดหมายนะฮะมาจากคุณรอสดีมอลอจากจังหวัดนราธิวาสนะครับอำเภอเจาะไอร้องเขียนมาเล่าให้กับทีมงานของเราฟังเลยนะครับบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่รักในงานเกษตรมากที่สุดที่บ้านทำงานเกษตรทุกคนเพราะว่าที่ภาคใต้มีดินอุดมสมบูรณ์นะครับสามารถปลูกพืชได้ตลอดทั้งปีครอบครัวทำสวนเกษตรอินทรีย์ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับอยู่กันอย่างประหยัดและพอเพียงอาชีพหลักก็คือทำสวนยางพาราปลูกเองกรีดเองขายเองนะครับส่วนอีกหนึ่งอาชีพก็คือทำนาด้วยนะครับรายได้กำไรที่ได้มานะครับก็จะใช้เป็นทุนการศึกษาอีกส่วนหนึ่งก็เก็บให้กับเด็กด้อยโอกาสในชั้นต่อๆไปด้วยเรียกว่าเป็นตัวอย่างของการใช้ชีวิตที่เหมาะสมกับยุคนี้จริงๆนะครับขอบคุณจดหมายและไปรษณียบัตรทั้งสองท่านนี้นะครับที่ส่งกันเข้ามาก็จะได้รับเสื้อสวยๆจากทางรายการส่งมาให้ถึงบ้านเช่นเดียวกันครับส่วนท่านอื่นๆอย่าเพิ่งน้อยใจกันไปก่อนนะครับสามารถมีส่วนร่วมกับทางรายการด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็คือเขียนข้อแนะนำติชมส่งความเห็นเข้ามานะครับได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้แล้วก็จะมีโอกาสรับเสื้อสวยๆจากทางรายการส่งไปให้เหมือนกันนะครับวันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็ขอบคุณสถานที่สวยๆนะครับจากบ้านขำขันคอฟฟี่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำรายการของเราด้วยนะครับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่กับสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาและผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลพร้อมกับทีมงานวันนี้ขอบคุณที่ติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ